สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว Barter Kub จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Web Exchange ไว้ใช้สำหรับการเทรดเหรียญ TTT ของพวกเรากันนะคะ เริ่มต้นอย่างแรกสมาชิกจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Web Exchange โดยสามารถโหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android มีทั้งใน Play Store และ App Store สามารถพิมพ์แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกสมาชิกจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Web Exchange โดยสามารถโหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android มีทั้งใน Play Store และ App Store สามารถพิมพ์แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้ว กดเข้าแอปพลิเคชันแล้วเริ่มใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อท่านเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ จะให้กดเลือกภาษาค่ะ โดยทางเราจะให้ท่านเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกด Confirm ได้เลยค่ะ ต่อไปเมื่อถึงหน้านี้ให้ท่านกด Next ไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าสุดท้าย จะมีข้อตกลงทั้งหมด สอง ข้อ ให้ท่านเลือกทั้ง สอง ข้อแล้วกดที่ Continue ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วจะเข้าไปที่หน้า Create New Account ให้ท่านเลือกรูปใดรูปหนึ่ง ตั้งชื่อบัญชีของท่าน พร้อมใส่รหัสผ่านและกดยืนยันรหัสผ่าน เมื่อเสร็จแล้วกดที่ Continue ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้า Seed Phrase and Your Safety ให้ท่านกดไปที่ Backup Now จะมีคำศัพท์ขึ้นมาให้ท่านทั้งหมด สิบสอง คำ แอดมินแนะนำให้ท่านแคปหน้าจอเก็บไว้เพื่อเป็นความปลอดภัย เพราะนี่คือรหัสความปลอดภัยในการเข้าแอปพลิเคชันของท่านค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้ไปที่ I am writing it down นำคำศัพท์ที่ท่านแคปไว้เมื่อสักครู่นี้มาเรียงใหม่ให้ตรงกับต้นฉบับก่อนหน้านี้ เลือกจนครบ สิบสอง คำแล้วกดที่ Confirm ได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายให้ท่านใส่รหัสผ่าน สี่ ตัว เสร็จแล้วสามารถกดเข้าใช้งาน Web Exchange ได้เลยค่ะ